เป็นน้ำกัดเท้ามีอาการเป็นอย่างไรต้องใช้ยาอะไรมาติดตามกันค่ะ หากคุณมีอาการไม่มาก พบอาการระคายเคืองที่ผิว ลักษณะนี้จะไม่มีการติดเชื้อ ระยะนี้สามารถรักษาด้วยยาบรรเทาอาการอักเสบ เช่นสเตียรอยด์เป็นระยะเวลาสั้นๆได้ ควรล้างเท้าให้สะอาด เช็ดให้แห้ง และทายาวันละ สองถึงสาม ครั้ง แต่หากมีการติดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งสังเกตได้จากลักษณะแผลมีความรุนแรงมากขึ้น มีหนอง ปวด บวมแดง ลักษณะนี้จะรักษาโดยการทำความสะอาดแผลให้สะอาด แล้วทายาใส่แผลสดหรือยาฆ่าเชื้อ เช่นโพวิโดนไอโอดีน หรือยากลุ่มครีมฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ในกรณีที่น้ำกัดเท้ามีการติดเชื้อรา สังเกตได้จากแผลจะมีกลิ่นที่รุนแรง ผิวหนังเปื่อยสีขาวเป็นขุย และมีอาการคันมาก จะรักษาโดยการใช้ยาทากลุ่มฆ่าเชื้อรา เช่น โคลไตรมาโซล คีโตโคนาโซล เป็นต้น ซึ่งหากมีอาการรุนแรงหรือพบการติดเชื้อราที่เล็บ อาจพิจารณาให้ใช้ยากินฆ่าเชื้อราร่วมด้วย